ดีๆที่เหล่านักแสดงของช่องสามเขาไปร่วมทำกันบ้างดีกว่า เริ่มที่พี่ปอทฤษฎีที่ล่าสุดกระโดดมารับงานละครเวทีกับเขาบ้างแล้วค่ะ
เสร็จจากละครภูผาแพรไหมปุ๊บพระเอกปอทฤษฎีก็ขอกระโดดมาร่วมรับบทพ่อขุนผาเมืองในละครเวทีอิงประวัติศาสตร์นางเสืองที่มูลนิธิสวัสดิการนักแสดงอาวุโสร่วมกับกระทรวงวัฒนธรรมมูลนิธิศาลาเฉลิมกรุงกันจัดทำขึ้นทันทีเลยค่ะโดยร่วมแสดงกับเหล่านักแสดงคุณภาพชั้นนำของประเทศตั้งแต่สามศิลปินแห่งชาติพ่ออีทมีและอาต้อยตั๊กนภัสกรกรีนอัษฎาพรซึ่งได้ฤกษ์บวงสรวงเมื่อเช้านี้ที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยโดยมีท่านผู้หญิงจรุงจิตทีคาระรองราชเลขาธิการในพระองค์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเป็นประธานในพิธีค่ะ
ผมต้องฝึกครับผมต้องฝึกเพราะว่าทั้งการร้องการรำคือถ้ามันจะได้รับการแสดงออกไปในละครเวทีเรื่องนางเสือมันคือมันต้อง เป็นการร้องการรำที่ถูกต้องฝึกแล้วครับผมมีเวลาอีกครึ่งปีครับ
ถ้าได้มาดูเรื่องนี้จะรู้สึกโอ้โหวัฒนธรรมไทยของเราเนี่ยมันน่าหวงแหนมันน่าที่จะอนุรักษ์เอาไว้อย่างดีที่สุด
มาดูให้ได้นะฮะนางเสืองครับปลายปีใช่ไหมฮะ
มกค่ะมกราค่ะค่ะ
มกรามกรามาดูให้ได้ครับ
ตอนนี้เราเริ่มซ้อมกันแล้ว
ฮะแล้วก็เริ่มสนุกแล้วฮะเริ่มซ้อมก็เริ่มสนุก
ค่ะ ค่ะ เริ่มเฮฮากัน